นโยบายขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์โดยมิติทางวัฒนธรรมซึ่งเป็นวาระสำคัญของประเทศเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักในการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนมีเอกลักษณ์และบทบาทโดดเด่นในเวทีโลกหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจวัฒนธรรมของประเทศมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาคนสังคมเศรษฐกิจเทคโนโลยีและซอฟต์พาวเวอร์ควบคู่กันโดยสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและอุตสาหกรรมวัฒนธรรมให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกโดยสนับสนุนนโยบาย One Family One Soft Power หรือนโยบาย หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผ่านแนวทางการเสริมสร้างภาพลักษณ์เกียรติภูมิและยกระดับบทบาทด้านวัฒนธรรมของไทยในเวทีโลกรวมถึงถ่ายทอดและนำเสนอวัฒนธรรมไทยในมุมมองที่หลากหลายตลอดจนสนับสนุนมิติทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้กำหนดพื้นที่ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์โดยมุ่งหวังให้เกิดการขับเคลื่อนพื้นที่สร้างสรรค์ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมของชุมชนและส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนในพื้นที่โดยมีเป้าหมายร่วมกันชุมชนเป็นเจ้าของพื้นที่ด้านวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีร่วมบูรณาการกับวัดห้วยแก้วจังหวัดลพบุรีกำหนดจัดงานกิจกรรมลานสร้างสรรค์อำเภอบ้านหมี่ ณ วัดห้วยแก้ว ตำบลมหาสอน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ภายใต้โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ลานสร้างสรรค์ จังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่สร้างสรรค์ในท้องถิ่นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งจัดแสดงผลงาน สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะวัฒนธรรมที่แสดงถึงความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนและท้องถิ่นทำให้เป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ จัดแสดงผลงาน และจำหน่ายสินค้า และบริการทางวัฒนธรรม ก่อให้เกิดความมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ในการสร้างสรรค์งานวัฒนธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนเด็กเยาวชนที่มีความภาคภูมิใจ และตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรม มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมในงานมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์เก้ารูป และการสาธิตผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม เช่น การสาธิตการทำแคบหมู จากสารตะกร้าหวาย ไม้กวาดดอกหญ้า กระยาศาสตร์ และมีการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม เพลงฉ่อย เต้นกำรำเขียว รำโทน ทั้งนี้ชุมชนวัดห้วยแก้ว นับได้ว่าเป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นทางด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน และสถาปัตยกรรมสิ่งปลูกสร้างที่มีความงดงาม อีกทั้งประชาชนยังดำรงชีวิตด้วยวิถีที่เรียบง่าย และยังขึ้นชื่อด้านผลิตภัณฑ์ชุมชน ส่งเสริมการค้าขายสินค้าท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของชุมชน และวัดห้วยแก้วยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรี ผลที่ได้รับจากการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ จังหวัดลพบุรี มีพื้นที่ลานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ แหล่งสาธิตด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และถ่ายทอดเอกลักษณ์อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน อาหารพื้นถิ่น การแต่งกาย และวิถีชีวิต ดึงดูดใจให้มาเยือน และท่องเที่ยวในชุมชน อันนำมาซึ่งการสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยว รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างงาน สร้างรายได้ และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชน และยังส่งเสริมความรักสามัคคี และความสมานฉันท์ของชุมชน ให้มีจิตสำนึกรักแผ่นดินเกิด เกิดความภาคภูมิใจในรากเหง้าที่มาของบรรพชนเดียวกัน อันจะนำไปสู่การสร้างความร่วมมือ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการร่วมกันพัฒนาชุมชน และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขให้เป็นชุมชนน่าอยู่ โดยชุมชนและเพื่อชุมชน ซึ่งเป็นวิถีทางแห่งการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป